สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เป็นความจริงแล้วค่ะ <laughs> แอดมินและผู้ร่วมเดินทางทริปนี้ได้เดินทางมาถึงบันไดนาคที่เราจะขึ้นไปชมวัดพระฌานนะคะ นี่คือเพื่อนร่วมทริปนี้ของแอดมินค่ะ ยังมีเสียงหายใจ <laughs> ดังๆอยู่หอบเล็กน้อยถึงปานกลาง เพราะว่าอายุแอดมินก็ <laughs> เพิ่งจะยี่สิบกว่าๆนะ เออระบบการหายใจทำงานดีมาก สวยนะคะ สวยมากเลย แล้วก็จะเป็นทางเดิน ขึ้นไปสู่ข้างบนที่มีประตูวัดหันหน้าไปทางทิศตะวันออก ที่รับแสงพระอาทิตย์ยามเช้า มองลงมาสามารถมองเห็นวิวของอำเภอแม่ทะ จังหวัดลำปางค่ะ เหมือนอยู่บนสวงสวรรค์ยังไงอย่างนั้นเลย สวยนะ มีหมอกลง สวยมากค่ะ นี่ค่ะ นี่คือบันไดนาคที่เราจะเดินขึ้นไป เมื่อช่วงเช้าที่แอดมินมาถึงบริเวณข้างล่างเขามีรถมีรถให้บริการด้วยนะคะ แต่เราอยากจะสัมผัสกับธรรมชาติ ท่องเที่ยวแบบธรรมชาติ เชิงอนุรักษ์ เราก็เลยต้องเดินขึ้นมานะคะ ก็ใช้เวลาไม่นานค่ะ ประมาณ สี่ร้อย เมตร นี่สวยค่ะ ตัวนาคจะยาว เดี๋ยวแอดมินจะพามาชม ซึ่งยังไม่ใช่จุดชมวิวนะคะ แต่ก็สามารถมองเห็นหมอกที่ล่องลอยผ่านสัมผัสกับกิ่งไม้ ต้นไม้ ต้นไผ่ บ่งบอกถึงความอุดมสมบูรณ์และร่มรื่นนะคะ อากาศดีมาก ไม่แปลกใจเลยที่จะได้ยินว่าลำปางหนาวมาก <laughs> ต้องเน้นคำว่าหนาวมากนะคะ สวยที่สุดเลย ข้างบนเหมือนเราจะกำลังกำลังจะเดินขึ้นไปสู่สวงสวรรค์นะ เป็นการมโนทิพย์ <laughs> ข้างบนมีหมอกค่ะ หมอกเต็มเลย เดี๋ยวแอดมินขอพาเดินชมนะคะ ถึงข้างบนแล้วแอดมินส่งรูปให้ดูอีกทีหนึ่งนะ บ๊ายบายค่ะทุกคน